ครับวันนี้ไปดูกันที่ตำรวจสอบสวนกลางนะครับทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปลอมสารพัดเว็บรวมถึงเว็บตำรวจด้วยเว็บตำรวจยังมีการปลอม
โดนปลอมเออ
มีการเอาตราของตำรวจต่างๆเนี่ยเอาลงมาในเว็บด้วยนะขนาดเว็บแจ้งความออนไลน์ยังเป็นของปลอมเลยฮะคุณผู้ชมทำเอาเหยื่อเนี่ยถูกหลอกชนิดถูกหลอกซ้ำซ้อนเพราะว่าพอเขาเกิดรายละเอียดทางคดีขึ้นฮะเขาจะแจ้งความออนไลน์ไปแจ้งความแล้วปรากฏเว็บมันปลอมอีกเนี่ย
อืม
โอ้โหนี่หนักซ้ำซ้อนนะพบว่ามีเงินหมุนเวียนเนี่ยกว่า เจ็ดพัน ล้านด้วยกันนะครับทางตำรวจปอทกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแถลงการจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับได้ผู้ต้องหาห้ารายคือในฉางเป็นคนจีนในฉางอายุสามสิบห้าปีนางสาวฤดีอายุยี่สิบเก้าปีนายเอกนัทอายุสี่สิบสามปีนายเอกชัยอายุสี่สิบปีนายวันดีอายุยี่สิบหกปีพร้อมกับตรวจยึดของกลางแล้วก็ทรัพย์สินจำนวนมากนะครับเช่นบัญชีธนาคารสี่สิบหกเล่มรถยนต์หรูเจ็ดคันมอเตอร์ไซค์สองคันโฉนดที่ดินสองฉบับเงินสดแปดล้านหกแสนนะฮะนี่ฮะแล้วก็ของมีค่าอื่นๆอีกเจ็ดสิบเก้ารายการรวมมูลค่าแปดสิบสามล้านในความผิดหลายข้อหานะครับเช่นร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติแล้วก็ร่วมกันฟอกเงินเป็นต้นนะฮะ สืบเนื่องจากตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมาตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเขาไปเจอเว็บไซต์แจ้งความออนไลน์แต่มันเป็นของปลอมครับคุณผู้ชมคือเลียนแบบเสมือนเลยเลียนแบบเว็บไซต์อ้างชื่อใช้ตราสัญลักษณ์ของตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็หน่วยงานในสังกัดด้วยนะครับ อีกทั้ง ยังพบว่ามิจฉาชีพ ใช้วิธียิง ad ด้วยคุณได้สิ
อื้อฮือ
ยิง ad ประชาชนพอไปค้นหาคำว่าแจ้งความออนไลน์ มันขึ้นมาเลยเป็นเว็บไซต์ปลอมที่คนร้ายสร้างขึ้นมันก็แสดงขึ้นมาเป็นลำดับแรกๆหลังจากที่มิจฉาชีพใช้วิธีการยิง ad ครับ
ซึ่งแก๊งนี้จะมีลักษณะของการ ปลอมเว็บไซต์เป็นทั้งหน่วยงานราชการและเอกชนนะครับ สำหรับเรื่องนี้มาถึงเราก็คือ กลุ่มนี้มัน มีการปลอมเว็บไซต์เป็น เป็นตำรวจสอบสวนกลางนะครับซึ่งแผนธุรกรรมเนี่ยเขาก็จะ ไปจดทะเบียนเว็บไซต์หรือ โซเชียลอื่นๆนะครับที่ แสดงตัวเหมือนเป็นตำรวจสอบสวนกลางนะครับ รับแจ้งความในกรณีที่ผู้เสียหายเนี่ยถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรืออาชญากรรมออนไลน์ scam ประเภทต่างๆหลอกนะครับ ก็ทำเหมือนว่าเป็น เจ้าที่ตำรวจสอบสวนกลางมารับเรื่องนะครับหลังจากที่รับเรื่องเนี่ยเขาก็จะมียุทธวิธีต่างๆในการที่ จะหลอกให้เชื่อนะครับหลอกให้หลอกให้เชื่อแล้วก็มีการให้คำปรึกษา นะครับ ในในเพจสอบสวนกลางที่ว่าเนี่ยก็จะมีการยิง ad โฆษณาใน Google ด้วยนะครับทำให้สามารถเข้าถึงเหยื่อได้จำนวนมากนะครับ
พฤติการเป็นยังไงบ้างนะฮะ คือทางผู้เสียหายเนี่ยพอหลงเชื่อปุ๊บเพิ่มเพื่อนผ่านทางไลน์ไลน์เนี่ยเขาก็ระบุไว้ผ่านทางเว็บไซต์เนี่ยนะฮะ ก็เหมือนหลอกให้คลิกเข้ามาเพื่อที่จะปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการแจ้งความ ปรากฏพอทักเข้าไปในไลน์เท่านั้นแหละฮะ กลุ่มคนร้ายซึ่งสวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ก็มาหลอกเอาเงินของเหยื่ออีกนะ โดยอ้างสารพัดต่างๆนานานะครับเงินของเหยื่อถูกโอนไปเป็นการฟอกเงินในเว็บพนันบ้างละอ้างว่าสามารถแฮ็กนำเงินคืนมาให้ได้ หลอกล่อต่างๆจนท้ายที่สุดเหยื่อหลงเชื่อ มีการโอนเงินไปให้ ปรากฏคุณผู้ชม โดนหลอกแบบนี้ ภายใน สิบห้า วัน มีคนเสียหายหลงเชื่อโอนเงินให้กับกลุ่มคนร้ายเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน ราย รวมมูลค่าความเสียหาย แปด ล้าน อันนี้เฉพาะ สิบห้า วันนะฮะจากการสืบสวนพบว่าเว็บไซต์ปลอมเนี่ยนะครับมีการใช้ ไอ พี address ที่เป็นของผู้ให้บริการที่กัมพูชาครับ แล้วก็มีการเช่าบริการเซิร์ฟเวอร์ในประเทศไทย เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจค้นบริษัทที่ให้บริการเช่าเซิร์ฟเวอร์เลยนะฮะ ผลการตรวจค้นพบฐานข้อมูลเว็บไซต์ที่ใช้แล้วก็เคยใช้ในการฉ้อโกงออนไลน์เยอะมาก มีการปลอมเว็บไซต์ทั้งหน่วยงานรัฐเอกชนองค์กรต่างๆที่ไม่มีอยู่จริงรวมถึงเว็บไซต์หลอกลงทุนต่างๆด้วย เบื้องต้นรวมกัน หนึ่งร้อยสามสิบสาม เว็บไซต์นะครับ อย่างเช่นเว็บไซต์หน่วยงานตำรวจก็มีตำรวจสอบสวนกลาง
อืม
ดี เอส ไอ ตำรวจไซเบอร์ เว็บหลอกสั่งซื้อสินค้าก็มีเว็บเงินกู้เว็บสายการบินปลอมเว็บหลอกสมัครงานมีสารพัดเว็บ ปัจจุบันครับพบการเปิดใช้งานอยู่ เก้าสิบแปด เว็บไซต์ แล้วเจ้าหน้าที่ปิดไปแล้ว สิบ เว็บไซต์
อื้อฮือ
ปิดไปแล้ว สิบ นะโอ้แต่มีเปิดใช้งานอยู่เนี่ยเยอะนะนะฮะ
ค่ะ
จากการสืบสวนเส้นทางทางการเงินเพราะว่าคนร้ายจะใช้บัญชีม้าในการรับโอนเงินก่อนนะนะครับแล้วหลังจากนั้นบัญชีม้าแถวแรกฮะโอนไปอีกแถวถัดไปคือถ่ายเทเงินไปบัญชีม้าแถวต่างๆแล้วเงินที่ได้ก็จะเอาไปซื้อเหรียญสกุลเงินดิจิตอล
อืม
คือไปฟอกอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ถ่ายเทไปยังกระเป๋าเงินดิจิตอลอีก
ค่ะ
ก่อนที่จะส่งไปยังกระเป๋าที่เป็นของกลุ่มคนร้ายที่เป็นระดับสั่งการหรือนายทุนนะครับ
อืม
ตั้งแต่มิถุนายน หกหก จนถึงปัจจุบัน กลุ่มคนร้ายมียอดเงินหมุนเวียนมากกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท
อืม
เยอะมากจริงๆ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานนะครับขอศาลออกหมายจับคนร้ายในกระบวนการรวม
ค่ะ
สิบสอง ราย เป็นคนไทย แปด กัมพูชา หนึ่ง คนจีนอีก สาม นะครับ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือนายหงเว่ยเหลียง ซึ่งเชื่อว่าเป็นระดับแถวระดับนายทุน แล้วก็เป็นเจ้าของเว็บไซต์ปลอมเนี่ยนะครับแล้วก็เมื่อ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็เปิดปฏิบัติการทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ร่วมกันตรวจค้น เก้า เป้าหมายในหลายจังหวัด แล้วก็ได้ตัวผู้ต้องหา ห้า รายครับพร้อมกับยึดเป็นของกลางแล้วก็ทรัพย์สินเยอะมาก บางรายให้การรับสารภาพ บางรายให้การภาคเศษคือแบ่งรับแบ่งสู้ แล้วก็ผู้ต้องหาที่เหลือเนี่ยรวมถึงนายหงเว่ยเหลียงนายทุนแล้วก็เจ้าของเว็บไซต์ปลอม ตอนนี้ยังหนีอยู่ต่างประเทศนะ เจ้าหน้าที่เร่งที่จะติดตามตัวมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดครับ